สวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยหรือว่าหวยไทย วันที่ สิบหก สิบหก เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับหวยรัฐบาลไทยก็ มาลงอยู่ที่ซ่องนี้นะซ่องนี้นะครับผมเป็นซ่องสำรอง เป็นซ่องสำรองเนาะ ก็ มาดูกันเลยครับผม สำหรับเด่นนะครับผม เลขเด่นนะครับผม ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ห้าครับผม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสาม ตัวกัน ตัวกันนะครับ ศูนย์สองหนึ่งเก้า สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็คิดว่านะน่าจะเป็นศูนย์นะ คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์ตัวเน้น ตัวเน้นนะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ ตัวเน้นมี อ่าห้าหาง ห้าหางนะ ต่อไปก็มาดู เลขสามตัวนะครับ เลขสามตัว ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าสาม สามตัวนะครับผม ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์แปดสาม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชม ก็เมตตาฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีสวัสดีครับ